พี่เป้ครับก็วันนี้จะมารีวิวกิน นมช็อกโกแลตนะครับนะกับเครปนะครับนะซึ่งผมซื้อมาสดๆเลยนะครับนะ อ่าก็รีวิวตอนดึกนี่แหละนะครับนะ ผมโหดนะก็วันนี้ก็จะมารีวิวกินนี่ครับนะนมช็อกโกแลตนะครับกับเครป ซึ่งผมซื้อเป็นรสหวานๆมานะครับนะก็จะเป็นโอริโอกับช็อกโกแลตนะครับนะ เพราะว่ามันก็น่าจะเข้ากันอยู่นะครับนะเพราะเป็นช็อกโกแลตกับช็อกโกแลต นะช็อกโกแลตจนช็อกโกแลตแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับนะเพราะว่า อ่านะครับนะก็ได้แล้วนะครับนะนี่ เราจะลองกินนมกันนะครับ สวัสดีครับก็เครปต่อมาก็เครปนะครับนะจะลองกินดู อธิบายรสชาติไม่ได้นะครับนะ มันจะแบบ หวานทั้งคู่นะครับนะมันก็เลยเข้ากันดีครับนะ ก็รสชาตินะครับนะก็จะเป็น เครปที่กินกับนมนะครับนะผมก็ไม่รู้จะบอกรสชาติยังไงครับนะลองกินอีกทีหนึ่ง รู้สึกว่าเครปจะหวานกว่านมนะครับนมมันจะจืดไปนะครับเพราะผมซื้อมารสช็อกโกแลตด้วยนะครับนะ อะไรนะครับนะซึ่งผมว่า มันทำให้นมจืดนะครับอันนี้เพราะว่ามันอันนี้มันหวานกว่านะครับนะ กลายเป็นนมรสชาติจืดเลยครับรักษาชื่อรสช็อกโกแลตกันมานะครับนะ ชื่อรสช็อกโกแลต แต่มันกลับจืดไปเลยนะครับนะก็เพราะเครปนะครับนะอ่า เพราะว่ากินเครปมันอร่อยเลยครับนะ รสชาติก็ถือว่า ใช้ได้เลยนะครับนะ อืม อืม ลองกินนมอีกที กินจนนมหมดแล้วนะครับเนี่ย อ่า เรากินนมให้หมดเลย นมแบบอย่างจืดนะครับนะ นมหมดแล้วนะครับนะอ่านมหมดแล้ว มันจะกินเครปเลยนะครับนะ เออเพราะว่ามันก็ กินค่อนข้างยากพอสมควรนะครับนะเพราะว่า มันเป็นเศษเล็กๆละเอียดละเอียดนะครับนะมันก็ชอบหล่นอะไรบ้างนะครับนะ ถ้ากินดีก็ก็ไม่หล่นหรอกนะครับนะอ่า แต่ว่าก็มันก็อร่อยดีครับนะแต่แค่มันทำให้ นมอะไรมันจืดไปเลยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นรสชาติอะไรก็ตามนะครับนะ อ่า เอาแหละนะครับนะ ซึ่งผมก็รสชาติอร่อยดีไหมก็มันอร่อยนะครับนะ มันก็หวานดี แล้วก็มันทำให้นมจืดนะครับนะ ซึ่งผมก็เสียดายรสชาตินมมากนะครับนะ เพราะนมผมไปซื้อมานะครับนะ ก็ ผมก็ได้เรามาทำให้เพื่อนดูแล้วนะ อ่า ผมก็ได้ทำอะไรมากเลยนะ แค่อยากจะยั่วคนตอนดึกนะครับนะ อ่า แล้วก็ไม่มากสิเพื่อนนะ มีแค่นี้ครับนะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย